นะครับมันยิ่งจะทำให้กับหมู่บ้านเขาเดือดร้อนนะครับตรงนี้นะครับถ้าใครไปอยู่ฝั่งจำเลยนะครับลุงมงคลก็บอกแล้วนะครับความวิบัติมันจะตามมานะครับแม้แต่รถทัวร์นะครับผ่านหน้าบ้านนะครับรถทัวร์ผ่านหน้าบ้านลงถ่ายรูปกับจำเลยแป๊บเดียวเนี่ยนะครับความบรรลัยเกิดขึ้นทันตาเห็นเลยเห็นไหม <coughs> นะครับไปผูกผ้าขาวม้าให้สสเนี่ยกระเด็นเลยนะครับเห็นไหมล่ะกระเด็นเลยนะครับ นะครับกระเด็นเลยนะครับ เห็นไหมความวิบัติอ่ะถ้านายดีๆมาอยู่ด้วยก็กระเด็นเลยเห็นไหมล่ะ ถ้านายหัวล้านเรียบมับมามับมาอยู่ก็โดนด่ากลับอ่ะ นะครับ เห็นไหมล่ะแต่ถ้านายคนนี้นะครับที่บอกว่าน้องหายเนี่ยนะครับนะก็ยังไม่รู้เลยนะครับนะว่าจะเป็นยังไงในวันข้างหน้านะครับ FC ก็คงจะบ่นกันใหญ่ละครับ นะ FC นะก็คงจะบ่นกันใหญ่ นะครับโอ้ยนะครับมัวแต่ไปหาเสียงนะครับนะครับแล้วพยานไม่ไปหาเลยนะครับไม่สอบพยานเลยนะครับไม่ถามพยานเลยแต่ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมล่ะนะครับฝั่งทางโจทก์นะครับเห็นไหม ฝั่งทางโจทก์เขาจะซ้อมนะครับ มีการซ้อมพยานด้วยนะครับ เห็นไหมแล้วฝั่งนี้ยังไม่คิดที่จะซ้อมพยานเลยนะครับขึ้นศาลเนี่ยนะครับในคดีนะครับถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ยคดีใหญ่นะครับคดีอาญาใหญ่นะครับโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมันต้องมีการซ้อมพยานกันบ่อยๆนะครับเห็นไหมล่ะเวลาขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยครับก็ต้องซ้อมนะครับซ้อมพยาน นะครับ <coughs> นะครับพอไล่แล้วลุงนะก็600กว่าไลค์แล้วนะครับว่า นะครับลุงมงคลเป็นคนตันหานะครับว่า นะครับโอภาสทองฉายนะครับคลื่นเสียงฟ้าใส นะครับนี่ก็นะครับอาจจะเที่ยงคืนแล้วนะครับนะจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันไปหลับไปนอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่มาคุยกันใหม่นะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับเช็คด้วยนะครับช่วยกดไลค์ด้วยนะครับนะ เราก็จะนะครับวิเคราะห์ ในส่วนต่างๆของจำเลยเนี่ยเพราะมันหลายคดีเหลือเกิน นะครับจนจำแทบไม่ได้นะครับนะแต่ละคดีนะ จำแทบไม่ได้เลยนะ นะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะจำไม่ได้จริงๆนะ ขอนไม้ ตบหลังนักข่าวนะครับนะแล้วก็มีคดีเยอะแยะไปหมดนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่ดึกดื่นค่อนคืนแล้วนะครับนะนะครับจะ6 ทุ่มนะครับจะ จะเที่ยงคืนแล้วนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับลุงวิเคราะห์ได้สุดยอดครับนะคุณสันตินะครับขอบคุณมากนะครับหนึ่งตะวันขอบคุณครับลุงนะครับหนึ่งตะวันมาแล้วนะครับนะเทพลีโอลูกสาวคนเล็กนะครับลูกสาวคนโตนะครับเครื่องแฟนนะครับมีเยอะแยะไปหมดเครื่องพ่อตาเครื่องแม่ยายขนมาหมดนะครับว่า ฮิวพะแนงแทงนะครับรถสตอรี่สวัสดีค่ะลงนะครับเทพลีโอนะครับขึ้นเสียงภาษาลุงเกิน600เอาออกเอาออกนะครับว่า ฮิวนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามขึ้นเสียงฟ้าใสรถสตอรี่นะครับแล้วก็ไซดีนพี่ไซฟุตดีนนะครับ ไซฟุตดีนนะครับชาแนลนะครับแล้วก็ช่องพี่ปูหล่นนะครับ ช่องจักรพัฒน์ชาแนลนะครับพี่หลวงมาไกลนะครับพี่หลวงมาไกลชาแนลนะครับนะครับพี่หลวงมาไกลชาแนลโอ้หลายๆช่องนะครับจำแทบไม่ได้นะครับที่แน่ๆช่องน้าแต่ก็อย่าลืมนะครับนะช่องน้าแต่น้าตายน้าเสริมนะครับแม่น้องชมพู่นะครับหลายๆช่องใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็นะครับเข้าไปกดติดตามได้นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเราจะได้รู้นะครับเวลาแม่ชมพู่ขึ้นมาด่าใครเนี่ยนะครับนะว่า นี่นะครับหลายๆช่องนะครับในฝั่งเราก็กดนะครับก็กด นะครับ <coughs> นะครับส่วนจำเลยไม่ต้องไปกดติดตามมันหรอกนะครับนะนะครับนะครับนะมันก็นะครับมันก็เด้งขึ้นมาอยู่ดีขนาดลุงมงคลไม่ได้กดติดตามมันนะครับนะเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งอยู่นั่นแหละครับว่า นะครับลุงมงคลไม่ได้กดติดตามนะก็จำเลยนะครับ นะเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งนะครับเด้งไม่เด้งไม่พอนะครับ ช่องตัวเองเข้าไม่ได้เอาช่องลูกเข้ามานะครับว่า นะครับสมน้ำหน้านะครับพี่ตา แฟมิลี่ด่าเข้าไปแล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ